ทางนู้นทางนู้น
ปิ้งปลาดีกว่า
ปลาไปกินมา
เอาสิหาปลาอยู่ เอ้ายังก็ไปนั่งอยู่ไหนหรอเลยท่านน่ะ
อาที่ได้ว่างให้ถามเขาบัด
ยัง
สิพาตัดไม้ในป่านี่นะ
บ่ว่าง
ไม่ชี้นี่แม่บ่เมื่ออาทิตย์ใดตัวนี้มันรู้บ่ อันไม่ยี่ชี้นี่พอซื้อน้ำเขาไว้
ตัวใหญ่หนูเอา
ตัวบ่ได้คนสิไปลาบตัวนี้
น้อยก็ลาบอยู่หมด
ปลาปลาเอา
ไหน
เอาให้
ปลาหนู
ไหน
ปลาหนู
ปลาหนูปลา
ปลาหนูคนตัดลาบกินไม่เห็นคนเนี่ย
เดียวเนาะ
ให้ผู้ใด
เอา
มาให้ผู้ใดเถอะ
สองตัวพอ
โอ้ยไหนดูพ่อโชว์ดิ
ฮะ
ไม่โชว์ก่อน
ไม่เสียไปหลายแส
เขาจะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ให้เอาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องใบดอกนี่เอาปลาตัวไม่แซ่บ
เออได้ปลาหมูเนี่ย
ปลาหมูสามตัวอยู่
เออหลานตัวเนาะ
เป็นได
ตัวนี้จะไปลาบ
เอา
ไปแค่
เนี่ยปลาเสียมฮะ
โอ้ยตกน้ำนี่
ปลาเสียม
ปลาเคียนหมดเลย
พอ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 
กินมาหมดเนี่ย
ยังอีกอยู่ปลาหมูตัวนึงเอามา
เอาให้ลูกเท่านั้นเอาจ้า
จากได้หลายตัวเบิดเรียกตัวบ่เห็นนะ
เออ
ไปไป
ได้อาทิตย์ว่างสิพาตัดใหม่ไหนมันแล้วมือเดียว
ไปที่หนาเด้อ
รอบมันรอบของปลาความไม่ใช่
เขาบ่ว่างดอกเขาเป็นนายเป็นเจ้าเป็นนายดอก
ตัดรถ
ถามมันก่อน
เมื่อวาน
เฮ้ยเดี๋ยวปลา
ลาบก็ตะเคียนดอกมันไปให้พดกินมันบ่ใส่หรอก
สวยสวยโอ้ย
ปลาหนูปลาหนูลาบแซ่บ
โอ้ยยังเสียบแบบปลาหนู
ดูย่าเตรียมตัวขึ้นรถแล้ว
ยายนั่งนั่งไหนวะ
เจ้าจ้ามีอำนาจขนาดนี้นี่
มานั่งถ่าโอ้ยตื่นได้ด่วนเหรอ
รถนี่ก็ติดเด้
ตีดอกใช้กินนึงพอ
เดี๋ยวได้ก็ตาม
เทียบมันไปได้เยอะไปดอก
เปล่าห้ามติด
กินยาด่วนเก่าละ
รถอ่อนนี่ไฟอ่อนนี่
สมองกันเส้นเหมือน
เขาไม่สนใจ ไม่ต้องไปตอบโต้ดีเอง
ก็เป็นกล้วยแน่เลย
ว่าเอาเสมอก็เป็นยังไงแล้วนั่นนะ ก็ต้องไปเถียง จ่ายอย่างเดียว จ่าย
ไปได้แล้วกลับบ้านกัน นี่ ได้ปลาแม่น้ำชีไปย่างกันวันนี้ <laughs> ได้แล้ว
ฮะ